ครับสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทั้งสามห้องนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาสังคม วันนี้ครูจะมาพูดในหัวข้อบุคคลสำคัญของท้องถิ่นนะครับ บุคคลสำคัญของท้องถิ่นมีทั้งหมดอยู่สามคน แต่วันนี้ครูจะพูดก่อน แค่คนที่หนึ่งอยู่ในหน้าที่สามสิบนะครับ นายประโยงครับ พร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยครับ นายประโยงเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เขาเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ท่านเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ จบแค่ป สี่ นะครับ ก็ได้ออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างตัดไม้ การดูแลช้างลากไม้นะครับ นี่คืออาชีพที่ท่านมาทำช่วยพ่อแม่นะครับ ผลงานของนายประโยงนั้นก็คือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของยางพารา ท่านเห็นว่าเกษตรกรที่ทำอาชีพยางพาราประสบปัญหา การทำยางพารามาตลอดนะครับ และไม่มีความรู้ไม่มีความมั่นคงในอาชีพ เพราะผลผลิตที่ได้ขึ้นมากับดินฟ้าอากาศ ก็หมายถึงปีไหนน้ำท่วม ฝนแล้ง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ราคาที่ขึ้นอยู่กับตลาดโลก และความไม่แน่นอนของนโยบายของรัฐบาลแต่ละชุดนะครับ ดังนั้นท่านจึงได้ร่วมมือกับชาวบ้านเพื่อแก้ไขปัญหาของยางพาราเหล่านี้นะครับ โดยเริ่มต้นจากชุมชนไม้เลียงนะครับ ชุมชนไม้เลียงนี้มีหลักสูตรในการพัฒนาอาชีพมากมายนะครับ เช่น การเพาะเลี้ยงเห็ดด้วยขี้เลื่อยยางพารานะครับ ก็คือตัดไม้นี่แหละ ตัดยางพารามาเลื่อยนะครับ เอาขี้เลื่อยนี่มาเพาะเห็ดนะครับ หรือการแปรรูปข้าวสมุนไพรเพื่อสุขภาพ หลักสูตรทั้งหมดสร้างขึ้นมาเพื่อความต้องการของชุมชนนะครับ และไม่พอยังเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ซึ่งผลที่เกิดขึ้นคือชาวบ้านนะครับ ในชุมชนไม้เลียงพออยู่พอกิน และมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และได้ กลายเป็นตัวอย่าง ของความสำเร็จ ที่ต่างๆของชุมชนที่ปฏิบัติตามนะครับ นี่คือผลงานของ ผลงานสำคัญของนายประยงนะครับ ต่อมาผลงานที่สำคัญของนายประยง ได้คิดค้นขึ้นมา มีอยู่ทั้งหมดหกข้อ ผลงานที่สำคัญของนายประยงได้คิดค้นขึ้นมามีทั้งหมดอยู่หกข้อ หน้าที่สามสิบสองนะครับ หนึ่ง เป็นผู้นำ ในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนตามหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ทำให้ชาวบ้านสามารถพึ่งพาตนเองได้ ในการแก้ไขปัญหา การประกอบอาชีพ นะครับ ส่วนข้อที่สอง ริเริ่มจัดทำ แผนแม่บทยางพารา ซึ่งรัฐบาลได้นำไป ใช้เป็นแนวทางสำหรับ การพัฒนายางพาราของประเทศไทย ส่วนข้อที่สามอยู่ที่หน้าสามสิบสามนะครับ ข้อสามเขาบอกว่าริเริ่มจัดทำแผนแม่บทชุมชน ซึ่งรัฐบาลได้นำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน ในชนบท นี่คือข้อที่สาม ส่วนข้อที่สี่สร้างเครือข่ายธุรกิจ ชุมชนในภาคใต้ ข้อที่ห้า ริเริ่มจัดทำโครงการเกษตรแบบผสมผสาน ข้อที่หก ริเริ่มจัดทำ วิสาหกิจชุมชนเพื่อพัฒนาตนเองนะครับ นี่คือ หกข้อผลงานที่สำคัญของนายประยงที่ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ นี่คือหกข้อนะ นักเรียนก็สามารถไปอ่านทบทวนได้หน้าที่สามสิบสองและสามสิบสามนะครับ บุคคลสำคัญท้องถิ่นก็คือนายประยงนะครับ คนที่หนึ่งนะ ส่วนพรุ่งนี้ครูจะมา ส่วนชั่วโมงหน้าครูจะมาพูดบุคคลสำคัญของท้องถิ่นเหมือนกันของคนต่อไปนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ